สวัสดีครับผมมื้อนี้เข้ากับสิพามากิน ต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จนะครับผมกับ ใบสาบเสือนะครับใบสาบเสือ หรือภาษาบ้านๆเท่ากับ ยอดใบแก่งดากนะครับ <laughs> นี่ครับ ใบสาบเสือนะครับมีสรรพคุณนะครับแก้ริดสีดวงนะครับริดสีดวง กระเพาะลำไส้อักเสบนะครับผมต้มกินเป็นยานะครับแต่มื้อนี้เฮาสิมากินกับ มาม่านะครับมาเดี๋ยวมาซีมก่อน นี่ เส้นเหนียวๆครับผม อืม แซ่บครับ มากินไปพร้อมกัน อืม อืม กิน มันสิออก เผ็ดๆแน่จักหน่อยนะครับคล้ายๆกับใบโยคะนะครับแต่มันสิออก ออกไปทางสมุนไพรแน่จักหน่อยครับ มีผัก กะหล่ำน้ำอ่ะ อืม กินได้ครับ ลองกินเบิ่งนะครับ เป็นรสชาติแปลกใหม่ อืม อยากกินนะครับ อยากลองกินเบิ่งว่ามันมีรสชาติเป็นยังไงอย่าดราม่าเด้อครับพี่น้อง อืม เก็บโดนแล้วมันอยากสีสีเหี่ยวๆแหน่จักหน่อย แล้วเขาสิมาต่วยกับกะปิครับ มา พี่น้อง ม่วนไปนี่ขออนุญาตม่วนด้วยครับต่วยกะปิ อืม อืมกินเข้ากันอย่างคักครับผม มาโมมลึด อืม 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 กินกะพอกินได้ครับลองเบิ่งผู้ใดบ่เคยกิน อย่าไปกินหลายครับ กินเพราะเป็นยานะครับ รักษา อ่า ลำไส้อักเสบนะครับแล้วก็พวก ริดสีดวงทวารหนักนะครับ นะผมไปศึกษามานะครับ อืม ถือว่าแซ่บครับ ใส่ได้ใส่ได้ กินก็กะปิเข้ากันหลายครับ อืม อืม ครับผม เดี๋ยวเขาสิมา ห่าวเลยครับผม อืม อืม สูตรเด็ด อืม บ้า ถ้ากินครับกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแห้งได้สิแซ่บครับ อืม ต้องลองครับชีวิตนี้ อยากกินกับอีหยังเดี๋ยวสิมาลองให้เบิ่ง ผู้ใดมักเฮ็ดกินแนวนี้นะครับอยากให้ผมกิน อ่าเส้น กับอีหยังนะครับกินก๋วยเตี๋ยวกับอีหยังกินมาม่ากับอีหยังนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวสิทดลองให้เบิ่ง ทดลองไปพร้อมๆกันว่าสิกินได้บ่นะครับ ก่อนที่ผมจะกินผมก็ศึกษามาในระดับหนึ่งแล้วเด้อครับ ว่ามันกินได้บ่กินขนาดใดมันจังสิกินได้อย่างประมาณนี้ครับผม ไปเห็นช่อง บ่าวปังปอนนะครับแล้วก็บ่าวนู่นะครับหลุยสานนะครับ กินเรากินไปแซ่บนะครับก็สิมาลองหัดกินเบิ่ง ถามว่ามันกินได้บ่มันก็กินได้ครับแต่มันบ่แม่นรสชาติที่เขาคุ้นเคยนะครับเป็นรสชาติที่ ที่แบบ เหมือนจะกินบ่ได้นะครับแต่มันก็กินได้นะครับ มา อืม อ๋อออกฝาดฝาดปากครับเปื่อนปากเวลาไปเก็บก็อย่าไปเก็บ ไอ้หม่องที่เขาฉีดยาเด้อครับ เก็บข้างให้อ้อยฉีดยาขาแมลงสิบ่ไหวเด้อครับนะ มา อืม อืม โอ้หอมมากินแตกครับ สดน้ำ อืม ผู้ใดยังไม่เคยลองนะครับอยากคิดสิลองก็ลองกินได้นะครับแต่อย่าไปกินหลายนะครับกินเพราะ ใบสองใบนะครับกินหลายอย่างผมอาจสิ มีอันตรายก็ได้นะครับผมแต่ มันแก่มันเป็นยาสดน้ำครับ อ๋อ ลวงคอ เบิดยัง อ่ะ อีกคำสุดท้ายนะครับ เพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ก็ สุดท้ายนี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้การให้คลิปต่อไปนะครับ ผู้ใดอยากให้ผมกินก็อีหยังนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมสิไปจัดให้ครับผม มา โมม อืม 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 เออ เริ่มออกคอนท้องแล้วครับพี่น้อง กิน กินใบสาบเสือมันเตะขึ้นมาในจมูก แปลกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่า เบิดอยู่ครับ ค่ะ ผมต้องไปแล้วครับผมกะผู้ใดมักแนวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้การให้คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวมาพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย